ฮัลโหล YouTube สวัสดีค่ะป้าเพรซซี่ Channel มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ป้าก็จะพามาลงครัวนะคะ หรือว่ามาทำอาหารกัน แต่วันนี้เป็นเมนูลดความอ้วนเลยนะคะสำหรับคนที่อยู่ในช่วง diet หรือว่าลดความอ้วนหรือว่าดูแลสุขภาพอยู่นะคะ เมนูนั้นก็คือแซนด์วิชไข่ต้มนะคะ เราใช้ขอให้เป็นขนมปังโฮมวีตนะคะ แบบนี้นะคะเขาจะเป็นเม็ดๆแบบนี้เขาจะไม่ขาวจั๊วะเลยนะคะ ต้องเป็นขนมปังแบบนี้นะคะเมนูนี้นะคะ แคลอรี่จะไม่เกิน 250 แคลอรี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมไปด้วยกันนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องมาตัดขอบขนมปัง พอดีขนมปังของป้าตอนซื้อมา มันไม่มีแบบเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ป้าก็จะมาตัดให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ นี่นะคะ นี่ตัดออกไปเลยนะคะ ทีนี้แล้วก็มาตัดขอบขนมปังนะคะ ออกไปนะคะ เราไม่เอา อย่างนี้นะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้แบบสี่เหลี่ยม แต่ถ้าเราซื้อมาเป็นแบบสี่เหลี่ยมปกติอย่างเงี้ย มันก็จะง่าย เราก็แค่ตัดขอบเขานะคะ ง่ายๆเลยนะคะ แซนด์วิชเนี่ยเขาต้องประกบกันใช่ไหมคะ ก็ ต้องป้ามี4อันก็คือ2ชิ้นนะคะ ค่ะป้าก็จะตัดเขาให้เสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็มาทำไส้ของเรานะคะ ป้าก็มีไข่ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แล้วแต่คนทางบ้านนะคะว่าจะทำจำนวนเท่าไหร่นะคะ บางคนเนี่ยก็อาจจะใช้เฉพาะไข่ขาวนะคะ ส่วนบางคนก็คือแบบว่ายิ่งใช้เฉพาะไข่ขาวคอเลสเตอรอลของเราหรือว่าแคลอรี่ก็จะลดลงเรื่อยๆเลยนะคะ ก็บางคนก็อาจจะไข่ขาว2ใบนะคะ ไข่ขาว2ใบกับไข่แดง1ใบนะคะ ส่วนของป้าเพซซี่นี่ก็เอา ไข่แดงกับไข่ขาว2ใบ แล้วก็ ไข่ขาวอีกคือไข่ขาว3ใบนะคะ ก็เอาไข่แดง2ใบพอเพราะว่าทำ2คนเนาะ นี่ค่ะ ก็อย่างนี้ก็ได้ หรือใครจะใช้เฉพาะไข่ขาวก็ได้นะคะ ถ้าไม่กลัวคอเลสเตอรอลหรือว่าแคลอรี่นะคะ ได้เลยนะคะ อันนี้สำหรับ2ที่นะคะ ส่วนใครจะทำมากกว่านี้ก็ เพิ่มปริมาณเอานะคะ นี่นะคะ ก็บี้บี้เขาค่ะ บี้บี้เขาให้แตกนะคะ ค่ะพอป้าบี้มา ตามที่ป้าต้องการแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มานะคะ เอามายองเนสนะคะ มายองเนสเนี่ยใครจะเอาแบบไร้ไขมันก็ได้นะคะ หรือแบบปกติก็ได้นะคะ ก็จะใส่ไป1ช้อนโต๊ะหรือว่า2ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ ป้าก็ใส่ไป2ช้อนโต๊ะนะคะ ทีนี้ก็คนเขาให้เข้ากันเลยนะคะ คลุกเคล้าเขาให้เข้ากันนะคะ กับไข่ของเรานะคะ นี่เห็นไหมคะเราก็ได้ไส้ของเราแล้วนะคะ เมนูลดความอ้วนของเรานะคะ เอามากน้อยนี่มายองเนสแล้วแต่คนทางบ้านเลยนะคะ เอาที่ถูกปากเรานะคะ นี่นะคะ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็มาทำการทำแซนด์วิชของเรากันนะคะ นี่นะคะ นี่ไส้ได้แล้วนะคะ ก็นี่นะคะง่ายๆนะคะ เราก็ตักไส้ของเรานะคะ นี่ค่ะมาวางตรงกลางนะคะ ทำง่ายค่ะทำให้เรา เมนู ขนมปังของเราลดความอ้วนได้เลยนะคะ ก็ไส้จะเยอะนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ไส้ทะลักเลย <laughs> นะคะ นี่เราก็เอามา ประกบกันนะคะ นี่ค่ะ เอาขนมปังอีกอันมาประกบนะคะ น่าจะด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ พอประกบกันเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเอาส้อมนะคะ ส้อมของเราอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ มากดนะคะ นี่ กดเขา นี่นะคะ นี่ค่ะ กดเขาให้รอบๆเลยนะคะ เพื่อ แซนด์วิชของเราก็จะได้แบบติดกันนะคะ นี่นะคะ กดไปเลย ไส้ไหนจะหลุดก็เขี่ยลงนี้ได้นะคะ นี่ค่ะ ไส้ทะลักเลยนะคะ ก็นี่ค่ะ อันต่อไปก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลย ก็จะได้ประกบกันไงฮะ นี่ค่ะ ก็ ทำอย่างนี้เลยไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนเสร็จเลยนะคะ นี่ค่ะ จะเยอะนิดนึงนะคะ ใส่ปลาเนี่ย นี่ ง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวป้าเพรซซี่ก็ขอทำให้เสร็จก่อนนะคะ ค่ะพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันบนโต๊ะอาหารเนาะเดี๋ยวไปชิมด้วยกันค่ะกับลุงคริสเนาะ โอเคนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ แซนด์วิชไข่ต้มของเราแบบไส้ทะลักทะลวงเลยนะคะ <laughs> นะคะ แล้วก็มีกาแฟกันนะคะ อันนี้เพื่อนลุงคริสซื้อเป็นของคริสต์มาสมาให้ป้าเพรซซี่กับลุงคริสเพราะเขาเห็นลุงคริสชอบกินกาแฟค่ะ ก็เป็นคู่นะคะ สีชมพูกับ <laughs> สีน้ำตาลนะคะ ก็เดี๋ยวป้าเพรซซี่กับลุงคริสก็มาชิมกันนะคะ ก็เป็นอาหารเช้านะคะ ก็เดี๋ยวก็ขออนุญาต ชิมก่อนนะคะ คือลุงคริสเห็นกาแฟไม่ได้เลยค่ะ ลืมทุกอย่าง โอเคเชิญเลยใครทำเสร็จแล้วจะเอาไปอบก็ได้นะคะ เอาไปอบให้กรอบๆนิดนึง อันนี้ป้าไปอบกรอบๆนิดนึง ส่วนอันนี้ไม่ อันนี้แบบนิ่มๆเลยนะคะ โอ้ไส้ทะลักทะลวงมากเลยค่ะ คือเราทำเองอะค่ะ เราก็เลยใส่ได้เต็มที่นะคะ
Egg sandwich. Really good.
ลุงคริสบอกว่าเรื่องพูดค่ะ
Mm-hmm. Nice.
กาแฟค่ะ
Match perfect, huh? For breakfast.
พี่บอกแบบ
Mm-hmm.
เป็นอาหารเช้าได้เลยนะคะ เป็นเมนูลดความอ้วนหรือว่าอาหารเที่ยงก็ได้
Mm-hmm.
ร้านได้
And
ร้านเที่ยงเย็นได้ค่ะ
no problem.
แต่ช่วงเย็นก็อย่าไปกินกาแฟเดี๋ยวนอนไม่หลับนะคะ
Mm-hmm. Mm.
คือไข่เขาทำให้เราอิ่มอยู่แล้ว Egg อะ make you easy full
Yes, have proteins, and this is classic
คลาสสิก
European breakfast. Mm.
ลุงคริสบอกว่าเป็นคลาสสิกของคนยุโรป
Yeah. A lot of people eat bread and egg with mayonnaise for breakfast. And coffee, of course.
ไข่ ค่ะ อิ่มก็ทำให้อิ่มค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่อิ่มเลยนะคะ
Mm-hmm.
ทำง่ายๆที่บ้าน วัตถุดิบก็ไม่แพงด้วย
Mm.
และมื้อเช้าป้ากับลุง ส่วนใครจะทำตอนเย็นก็ เปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มแบบอื่นนะคะ แต่ถ้าบางคนเขา some people same you อย่างเงี้ย
Yeah.
drink coffee แล้ว never complain with sleep
No.
ลุงคริสเขาไม่มีปัญหาเรื่องการนอนหลังจากกินกาแฟค่ะ ทำให้หลับสบาย อันนี้จะกรอบๆหน่อย
Mm.
ป้าพอดีเอาไปอบนะ สองอันนี้ไม่ได้อบ
Mm.
Whole wheat นี่ make you easy full เนาะ
Mm. Yeah, it's good, healthy.
ไข่กับ whole wheat
Mm-hmm.
healthy เลยค่ะคุณคริสบอก healthy คือสุขภาพดี
Yes.
มายองเนสเอ้ยไข่ที่มายองเนสอะ
Mm-hmm. Mm.
เนาะอิ่มเหมือนกันนะเนี่ยขนาดกินแค่ชิ้นเล็กๆนะคะ คิดชอบนะ เกิดมาเพื่อกินจริงๆ <laughs> ชอบทุกอย่าง
Yeah.
ขออภัยด้วยนะคะ
Mhm.
ทำครับหมอ
Mm.
แล้วโรลี่หน่อย
I eat later.
อยู่กิน เร็วไปลุงก็กินเร็วไป
Mm. Mm.
คือช่วงนี้ลุงคริสไดเอทนะคะ ป้าก็ไม่อยากให้ลุงคริสกินแบบว่าเยอะเกิน
Yes.
นะคะ
Okay.
ค่ะ คลิปนี้นะคะ ป้าเพรซซี่ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะ อาหารลดความอ้วน diet food นะคะ ก็นะคะ แซนด์วิชนะคะ โฮมวีตไข่ต้มแบบไส้ทะลักทะลวงเลยนะคะ เราใส่ไส้ได้เต็มที่เลยเพราะเราทำเองนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยก็คือใช้มายองเนสแต่อย่าไปใส่เยอะในเมื่อเราลดความอ้วนก็อย่าไปใส่ เยอะเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันจะทำให้เราจะผอมกลายเป็นจะอ้วนเอานะคะ คลิปนี้ป้าเพรซซี่ก็มาทำให้ดูแล้ว มาชิมให้ดูแล้วกับลุงคริสนะคะ ก็อร่อยไหมลุงคริส
Good breakfast. Very good.
Good breakfast นะคะ ก็คือ good อาหารเช้าจะดีมากเลยคู่กับกาแฟถ้วยโปรดของเรานะคะ
Yes. Mm-hmm.
ก็ขอฝากคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ส่วนคลิปหน้าป้าเพรซซี่จะพาไปทำอะไรกินอะไรที่ไหนอย่างไร คอยติดตามดูป้าในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดลูกกระดิ่ง ปิ้ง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 ไปด้วยนะคะ เวลาป้าเพรซซี่มาอัพวิดีโอคลิป ใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของป้ากับลุงนั่นเองค่ะ ส่วนคลิปนี้ป้าเพรซซี่และก็ลุงคริสก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะไปทำดูนะคะ
สวัสดีครับ
อยากผอมต้องทำกินนะคะ